สวัสดีครับผม Panumas นะครับ XCMG China Machine นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพามาดูไอตัว รถขุด รุ่นที่ขายดี อีกรุ่นหนึ่งของเรานะครับ ก็คือรถขุดขนาดเล็ก XE สามห้า ยู นะครับ แต่วันนี้ผมจะพามาดูตัวที่ไม่มีตู้แอร์นะครับ อ่า ตอนนี้เรามีสต็อกอยู่ เจ็ด คันนะครับ ตัวมีแอร์ในตอนนี้ของหมดก็เหลือแต่ตัวไม่มีตู้แอร์ ก็สเปคคร่าวๆนะครับ รุ่นนี้ความพิเศษก็อยู่ตรงที่ อาจจะเป็นตัว XE สามห้า ยู เป็นขนาด สาม ตันครึ่งก็จริง แต่น้ำหนักจริงๆเนี่ยก็คือ สี่พันหนึ่งร้อย กิโลนะครับ ตัวนี้ลูกค้าซื้อในราคา สาม ตันครึ่ง แต่ได้ น้ำหนักไป สี่ ตันนะครับ ก็ รายละเอียด คร่าวๆก็จะมี ตัวนี้นะครับ ใช้เครื่องยนต์ยันมาสามสูบนะครับ ใช้เครื่องยนต์ยันมาสามสูบ ยี่สิบแปด แรงม้านะครับ มาดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ยันมานะครับ ยันมาอันนี้ยันมา สามสูบ ยี่สิบแปด แรงม้านะครับ ที่ สองพันสี่ร้อย รอบนะครับผม ความเร็วในการเดินนะครับ อยู่ที่ สามจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเร็วในการสวิงนะครับ แปดจุดห้า รอบต่อนาทีนะครับ ความสามารถในการขึ้นทางลาดชันนะครับ สามสิบ องศานะครับ ขนาดของปุ้งกีนะครับ นี่ขนาดของปุ้งกีตัวนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง คิว นะครับ มีอุปกรณ์พิเศษมาพร้อม ก็คือ line piping สามารถเปลี่ยนจาก ปุ้งกีเป็นหัวคีบหัวเจาะได้นะครับ แล้วมีใบมีด มาให้ พร้อมกับตัวนี้สไลด์ สไลด์ทำองศาเอียงบูมได้นะครับ เวลา เครื่องจักรจอดตรงแบบนี้สามารถ เอียงบูมซ้ายขวาได้นะครับ โดยมีกระบอกตัวนี้ โยกเข้ามานะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็ความยาวของอาร์มเนี่ย ความยาวอาร์มเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มิลนะครับ ส่วนบูมเนี่ยความยาวอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ก็ขุดลึกได้ สาม พันหกสิบ มิลนะครับผม อ่าตัวนี้ ก็ถ้าถ้าอีกรุ่นหนึ่งก็ตัวมีแอร์ก็จะขายดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสินค้าหมด ผมก็เลย ให้ดูตัวนี้ความแตกต่างกันอยู่ที่มีตู้แอร์เพิ่มมาแค่นั้นนะครับผม แต่ลักษณะ รวมๆแล้วเหมือนกันครับ ตัวนี้ตัวไม่มีตู้แอร์ก็จะเป็นแบบนี้ ครับ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ Panumas นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สอง เก้า หก ห้า ขอบคุณครับ